สวัสดีครับผู้ชมที่เคารพทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Variety ตำนานเทพกู้จักรวาล เนื้อหานำมาจากนิยาย เรามารับชมได้เลย ตอนที่ หก ตายเจ้าเด็กกระจ้อยร่อย หรือนางคุมกระบี่ด้วยได้เส้นบางเพียงนี้ นางใช้มันบังคับทิศทางได้อย่างไรกันนะ เพิ่งเห็นความลับของกระบี่ฉินมู่ก็ต้องหนีตาย เสียงฉึกๆจากกระบี่ปักเข้าโคนต้นไม้ ไล่มาตามหลังติดๆกระบี่นั้นบิดตัวไปมาราวกับมีชีวิต หมายจะดึงคมของมันออกจากโคนไม้แต่ไม่เป็นผลเด็กหญิงรีบรุดมาจับด้ามกระบี่วิเศษกระชากจากโคนไม้กล่าวอย่างหงุดหงิด ปราณชีวิตพยัคฆ์ขาวข้ายังอ่อนด้อยอยู่ไม่งั้นคงคุมกระบี่ได้ดีกว่านี้ ศิษย์น้องหญิงชิง เจ้าส่งปราณชีวิตผ่านเส้นไหมควบคุมกระบี่บินสังหารศัตรูได้ในร้อยเก้านับว่าเป็นความสำเร็จสูงส่งแล้วล่ะ เด็กชายที่เหินแม่น้ำเหยียบคลื่นกับนางเมื่อครู่ตามมาถึงและกล่าวด้วยเสียงแย้มยิ้มนุ่มนวล จุดอ่อนเจ้าไม่ใช่ฐานพลังยุทธหากแต่เป็นประสบการณ์ไหวพริบ ท่านอาจารย์นำพวกเรามาในแดนโบราณวินาศก็เพื่อให้พวกเราได้มีโอกาสฝึกไหวพริบประสบการณ์ขจัดสิ่งพร่อง แต่ก่อนนั้นพวกเราวันๆก็ฝึกแต่วิชาฝีมือมิได้ออกไปสู้รบปรบมือกับใคร บัดนี้เจอไอ้เด็กปีศาจหน้าชังให้เป็นเป้าฝึกฝนไม่นานเจ้าคงใช้ปราณคุมกระบี่ได้เชี่ยวชาญขึ้น ศิษย์เยาว์อีกสามคนรีบเร่งตามมาแล้วกล่าวประจบไอ้เด็กปีศาจหน้าชังอาศัยที่มันแปลงเป็นกวางได้ความคล่องของฝีเท้า มิเช่นนั้นไหนเลยจะหลบวิชาคุมกระบี่ของศิษย์พี่หญิงได้ศิษย์พี่หญิงชิงฟังก็รู้สึกฮึกเหิมกลับมา สะบัดมือซัดกระบี่บินให้ตามรุกไล่ฉินมู่ ปากก็กล่าวด้วยรอยยิ้มผุดผาด ศิษย์พี่ฉูงั้นท่านอย่าเพิ่งลงมือนะปล่อยไอ้เด็กปีศาจนี้ให้ศิษย์น้องผู้นี้ลับฝีมือ ศิษย์พี่ฉูฟังดังนั้นก็พยักหน้ากล่าวกลั้วยิ้ม ศิษย์น้องทั้งสามเรามาชื่นชมฝีมือของศิษย์หญิงฉิงจากข้างสนามกันหน่อยเป็นไง ฉินมู่ซึ่งวิ่งซุกซุนหนีเปลวกระบี่ในจิตก็พิศวงสงสัย ใช้ปราณคุมกระบี่ หรือว่าเส้นไหมในมือนางไม่ใช่เส้นไหมแต่เป็นปราณชีวิต ปราณชีวิตสามารถใช้คุมกระบี่วิเศษได้ขนาดนี้ข้าจะทำได้หรือเปล่า เมื่อเขาฝึกเพลงมีดเชือดหมูกับคนแล่เนื้อก็ได้แต่เรียนรู้วิธีจับถือมีดด้วยสองมือ ทว่ามิเคยเรียนวิธีการใช้ปราณชีวิตควบคุมมีด เรียกได้ว่าเขาไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนเลย เห็นศิษย์หญิงชิงใช้ปราณควบคุมกระบี่ฉินมู่เองก็เกิดไอเดียขึ้นมา ในเมื่อปราณสามารถควบคุมกระบี่ลองใช้สอยมันควบคุมอย่างอื่นก็น่าจะทำได้ แต่ว่ากระบี่บินของนางที่ไล่ล่าเขามาอีกครั้งก็ทำให้ฉินมู่ไม่มีเวลาเมื่อคิด โดยเฉพาะเมื่อตอนนี้เขาอยู่ในหนังกวางที่ท่านยายซีเสกขึ้นมา มือเท้าไม่สะดวกขยับเขยื้อนซ้ำร้ายปราณชีวิตในร่างก็นิ่งสนิทไม่สามารถกระตุ้นปลุกเร้า ไม่เหมือนกับตอนที่ยังไม่แปลงร่างกวาง ชัวร์ แย่แล้วถึงกวางก็จะวิ่งเร็วแต่ก็ช้ากว่าผู้มีกายวิญญาณอยู่ดี ถ้าข้าโดนอีกแผลสองแผลต้องวิ่งหนีในร่างกวางต่อไปไม่ได้แน่ๆเร็วเท่าใจคิดหนังตรงริมฝีปากกวางของเขาก็เริ่มปริฉีกออกจากกันไม่ใช่แค่ริมฝีปากกวางเท่านั้นแต่หนังกวางทั้งแผ่นกำลังฉีกแยกออกจากร่างกายของเขาโดยเริ่มจากทางปาก ฉินมู่ถึงนึกขึ้นมาได้ว่าก่อนที่ท่านยายซีจะไล่เขาให้หนีไป นางได้ถอนเข็มที่ปักตรึงกลางหน้าผากหนังกวางออกและเข็มเล่มนั้นตรึงวิญญาณฟ้า ไม่นานนักเขาก็สามารถโผล่หัวออกมาจากหนังกวางได้สายรุ้งกระบี่พาอากาศมาอีกคราหมายฆ่าชีวิตฉินมู่เด็กชายรีบใช้กำลังทั้งหมด ที่ตนมีสลัดหนังกวางออกจากตัวแล้วกลิ้งหลุนหลุนไปหลายสิบวา ก่อนที่จะกระโดดขึ้นยืนตั้งตัวแล้วเผ่นหนี เบื้องหลังเขาหนังกวางถูกกระบี่บินของศิษย์หญิงชิงเฉินเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย ท่วงท่าเงากระบี่คล่องแคล่วแผ่วเบาเหมือนกับกลีบบุปผาโปรยปราย ที่การควบคุมปราณของนางรุดหน้าเช่นนี้ด้วยไล่ล่าฉินมู่เป็นเวลานานจนชำนิชำนาญการคุมกระบี่ มัวแต่ปลดเปลื้องหนังกวางออกจากร่างทำให้ฉินมู่เชื่องช้าไปก้าวหนึ่ง ในศิษย์เด็กเหล่านั้นร่อนลงมาจากกิ่งไม้เบื้องหน้าโดดลงมาขวางทางไป ฉินมู่ ทั้งคู่อยู่ห่างกันเพียง สามสี่ วาด้วยระยะเพียงเท่านี้ในพริบตาต่อไปก็จะต้องปะทะเป็นแน่ฉินมู่ไม่มีเวลาเปลี่ยนทิศทาง เขาใช้วิชาขาของเท่าเป๋โดยไม่ทันคิด ทำร่างล้มขมำไปข้างหน้าคล้ายตีลังกาเอามือยันพื้นและใช้แขนสองข้างวิ่งแทนเท้า ในขณะที่ขาทั้งสองข้างบนอากาศของฉินมู่ก็พลันขยับไปกับร่างส่งให้ร่างหมุนควงรอบตัว พัดเร็วราวกับพายุหมุน แล้วพุ่งทะลวงไปข้างหน้าใส่ศิษย์ชายที่ขวางเขาเอาไว้ เด็กผู้นั้นซึ่งอายุมากกว่าฉินมู่อยู่หน่อยก็เสยยิ้มเขายกแขนสองข้างขึ้นตั้งกา แขนทั้งสองข้างเปล่งแสงจางสีเขียวหม่นพร้อมๆกับที่เกล็ดมังกรเริ่มปรากฏงอกเงยบนผิวหนังของเขา แขนมังกรเขียวเจ้าของกระบวนท่าตวาดขาของฉินมู่เข้าปะทะกับแขนของเด็กหนุ่ม ทันใดเสียงเหมือนโลหะปะทะกันดังขึ้นสองคราและก่อนที่ยิ้มแสยะจะจางหายไปจากใบหน้าศิษย์ชาย เขาก็ครางเสียงหนักและถอยหลังเป๋ไป เมื่อพลังของขาฉินมู่ซัดใส่แขนเสื้อของเด็กหนุ่มฉีกขาดไม่เหลือชิ้นดีซากเศษผ้าปลิวว่อนเหมือนผีเสื้อกระดาษ เผยให้เห็นลายรูปกรงเล็บมังกรที่อยู่บนแขนทั้งสองข้างกรงเล็บนั้นขดไปมาบนแขนของเขาราวกับมีชีวิต และเป็นจุดกำเนิดของเกล็ดมังกรที่ปกคลุมแขนเขาเมื่อครู่ แต่ถึงอย่างนั้นแขนของเขาก็บวมแดงชา หลังจากที่รับฝีแข้งของฉินมู่ไปเต็มๆเจ้าซ่อนแผ่นเหล็กไว้ในขาเริกเด็กหนุ่มร้องอย่างตระหนกเจือโกรธเกรี้ยว แขนทั้งสองข้างของเขาสั่นกึกๆจากความเจ็บปวดสายตาของเขาตกลงไปที่เท้าของฉินมู่ แม้แต่รองเท้าของเจ้าก็ทำมาจากเหล็ก ฉินมู่ไม่เสียเวลาตอบเขาตีลังกากลับตัวยืนสองขาแล้วรีบวิ่งหนีต่อ ถ้าอีกฝ่ายไม่บอกเขาก็เกือบลืมไปแล้วว่าที่ขาผูกแผ่นเหล็กเอาไว้ ตั้งแต่เมื่อฉินมู่เรียนวิชาขาเท่าเป๋ก็ให้เขาใส่แผ่นเหล็กกับขาตลอดเวลาและห้ามถอดออกไม่ว่าจะเวลากินหรือนอน และยิ่งความรุดหน้าวิชาขาเขามีมากขึ้นเท่าไหร่เท่าเป๋ก็ยิ่งเพิ่มน้ำหนักที่ถ่วงขาฉินมู่เอาไว้ และถึงขนาดให้เท่าใบช่างตีเหล็กสร้างรองเท้าเหล็กให้กับฉินมู่โดยเฉพาะ รองเท้าเหล็กหนาหนักสิบชั่งแผ่นเหล็กถ่วงขาแต่ละข้างหนักยี่สิบชั่งรวมแล้วขาและเท้าของฉินมู่มีน้ำหนักถ่วงถึงห้าสิบชั่ง เท่าเป๋บอกว่าเขาจะถอดเหล็กถ่วงพวกนี้ออกได้ก็ต่อเมื่อสามารถฝึกวิชาจนไม่รู้สึกถึงน้ำหนักเหล็กที่ถ่วงไว้อีกต่อไปเท่านั้น และช่วงนี้ฉินมู่ก็ชินกับน้ำหนักของมันแล้วจนทำให้เขาลืมไปว่ากำลังผูกเหล็กถ่วงไว้อยู่ขณะที่หนีหัวซุกหัวซุนเมื่อครู่นี้ แต่หากว่าเขาพยายามแกะมันออกด้วยมือตอนนี้ก็จะเสียเวลาจนถูกไล่ตามจับทัน ฉินมู่เบรกไม่หยุดฉุดไม่อยู่แล้วณวินาทีนี้ กระทืบเขาพระสุเมนทันใดนั้นฉินมู่ก็รวบรวมพละกำลังที่ขาขวาแล้วใช้วิชากระทืบเขาพระสุเมน ส้นหนาของรองเท้าเหล็กถูกกดบี้แบนเหมือนโคเลเลส่งให้ทั้งรองเท้าแตกพังเป็นซากเหล็ก ในขณะเดียวกันเขาก็เกร็งกล้ามเนื้อน่องให้ขยายตัวระเบิดแผ่นเหล็กถ่วงให้แตกหักเศษกระเด็นพุ่งกระจายเข้าป่าราวกับว่าเป็นหากกระสุน เขากระทืบขาซ้ายตาม ทำลายรองเท้าเหล็กและแผ่นถ่วงทันทีตามแรงเท้า ปลายเท้าสะกิดร่างเหินสู่อากาศทันใดฉินมู่รู้สึกร่างเบาอย่างกับขนนก เพียงทะยานเดียวก็สามารถกระโจนขึ้นไปเหยียบบนกิ่งหนึ่งบนยอดไม้ทำเอาเขาตกใจไม่น้อย บนยอดไม้สูงเลี้ยวน้ำหนักของฉินมู่ทำให้กิ่งไม้โน้มลงเล็กน้อยแสงกระบี่พลันพุ่งวาบมาจากเบื้องล่าง ฉินมู่ก้มลงไปก็เห็นจุดปลายกระบี่พร่าพรายหลายสิบปลายวิชา กระบี่ของศิษย์หญิงชิงรุดหน้าขึ้นทุกขณะจิตนางมิได้ควบคุมทีละสิบกระบี่ แต่ความเร็วกระบี่นางสร้างภาพลวงตาของเงากระบี่พราวพร่างฟ้า ฉินมู่ระลึกถึงคำพูดของเฒ่าเป๋ขึ้นมาทันใด อย่าไปคิดว่าที่ที่จะเหยียบจะรับน้ำหนักเจ้าได้หรือไม่ตราบใดที่เจ้ารวดเร็วพอแม้แต่ผิวน้ำก็ไม่ต่างจากดินแข็งหญ้าอากาศทุกสิ่งสามารถเป็นพื้นรองน้ำหนักเจ้าได้ทั้งนั้น สะกิดปลายเท้าเล็กน้อยฉินมู่กระโดดไปข้างหน้ารังสีกระบี่ทะลักขึ้นสู่ห้องฟ้า ฉีกทิ้งยอดไม้ที่เขายืนอยู่เมื่อครู่เป็นชิ้นๆศิษย์เยาว์สองคนกระโดดขึ้นไปเหยียบบนยอดไม้ใกล้ๆท่านเห็นฉินมู่โลดแล่นไปตามปลายยอดไม้พวกเขาอ้าปากค้างกับความเร็วอันน่าทึ่งที่ฉินมู่แสดงทำไมจู่ๆมันก็เร็วขนาดนี้ หนึ่งในนั้นถามเพื่อนข้างๆไอเด็กนั่นอายุน้อยกว่าพวกเราแต่ดูเหมือนรากฐานพลังยุทธของเขาจะแข็งแกร่งกว่าพวกเรา ขณะที่ทั้งคู่คิดไม่ตกพวกเขาก็เห็นศิษย์พี่ฉูใช้ท่าร่างอันรวดเร็วราวกับหมอกควันติดตามฉินมู่ไปติดๆสมกับที่เป็นศิษย์พี่ฉูระดับสูงสุดของขั้นทารกวิญญาณแข็งแกร่งกว่าพวกเราจริงๆทั้งคู่ถอนใจด้วยความชื่นชมนับถือ ให้ศิษย์พี่ฉูลงมือเองแบบนี้ไอ้เด็กปีศาจนั่นไม่รอดแน่ๆในขณะนั้นเองเงาดำของบางอย่างก็ปรากฏขึ้นมาในป่า ฝ่ามือรกขนใหญ่เท่าผืนเสื่อคว้าฟาดไปยังศิษย์พี่ฉูขณะที่เขาเหินกระโจนผ่าอากาศผู้ถูกฟาดกระเด็นกลับหลังร่างหมุนหมุนร่วงลงกับพื้น เขากลิ้งหลุนๆไประยะหนึ่งก่อนจะงกายลุกขึ้นมากรากเลือด หยุดอย่าไปทางนั้นลิงยักษ์อสูรนั่นคือเขตแดนของลิงยักษ์อสูร ศิษย์เยาว์อีกสี่คนยั้งเท้าทันทีเมื่อได้ยินคำพูด เมื่อเงาร่างนั้นปรากฏออกจากดงไม้พวกเขาก็พบว่ามันคือลิงยักษ์ ตัวใหญ่ยักษ์หน้าพรั่นพรึงสองตาของมันแดงก่ำและเขี้ยวแหลมก็งงแพลมออกมาจากปาก มันทุบอกรัวๆเหมือนกลองแล้วร้องคำราม ตายเด็กกระจ้อยร่อย ฉินมู่ที่โลดแล่นไปก่อนหน้าเองก็ถูกตกร่วงไปกองกับพื้นเช่นกัน ตอนนี้เขานอนแผ่อยู่ปลายเท้าของลิงยักษ์อสูรแน่นิ่งไม่ไหวติง จนศิษย์แม่น้ำหลี่ทั้งห้าก็บอกไม่ได้ว่าฉินมู่ยังมีลมหายใจอยู่หรือไม่ เพ่งมองร่างของฉินมู่อยู่ครู่หนึ่งศิษย์หญิงชิงก็พึมพำเพียงแค่ฝ่ามือเดียวก็ทำศิษย์พี่ฉูกรากเลือด เจ้าเด็กนั้นโดนแบบเดียวกัน มันน่าจะไม่รอดนะพวกเจ้าว่าไง แต่ไม่ทันที่จะพูดสิ้นประโยค นางก็ตกใจแทบโลดเต้น เมื่อเห็นว่าฉินมู่ที่นอนอยู่กับพื้นเอียงคอรีตาสังเกตสถานการณ์รอบๆ เจ้าเด็กนั่นยังไม่ตายอีกหรือ นางอุทานอย่างไม่เชื่อตาตนเอง ลิงยักษ์อสูรขนดำทมิฬพร้อมคำรามอยู่อีกสามสี่ครา จากนั้นก็หยุดเมื่อเห็นว่าพวกศิษย์เยาว์ที่เหลือไม่กล้าย่างเท้าเข้ามาในเขตแดนของมัน จากนั้นจึงหันไปสนใจฉินมู่ที่นอนคว้านิ่งอยู่ แล้วพลิกตัวเขาหงายด้วยสองมือ เด็กกระจ้อยร่อยตาย เมื่อเห็นว่าดวงตาของฉินมู่เบิกกว้างเลือดโสมใบหน้าลิ้นก็ไหลจุกปากมันพบว่าเด็กกระจ้อยร่อยตรงหน้าสีแงแก่จนไม่รู้จะซี่อย่างไรแล้ว แค่นเสียงในคอด้วยความพอใจลิงยักษ์อสูรก็คว้าโยนร่างของฉินมู่ไปข้างหลัง จากนั้นนั่งลงใต้ต้นไม้และเริ่มหักกิ่งไม้ใบไม้มากินต่อถึงมันจะดูแบบนี้แต่จริงๆลิงยักษ์อสูรเป็นสัตว์กินพืช ฉินมู่คิดในใจขณะที่ใช้ข้อศอกดันร่างของตนเองให้ค่อยๆขยับ โดยเบิกตานิ่งรักษาสีหน้าแกล้งตายไว้ด้วย ทันใดนั้นลิงยักษ์อสูรก็หันขวับไปมองร่างของฉินมู่ ร่างที่กระดิกกระเดี้ยเมื่อครู่นิ่งอีกครั้งมันจ้องแล้วจ้องอีกแต่ก็ไม่เห็นร่างนั้นขยับ มันยื่นนิ้วออกไปจิ้มสิ่งที่มันคิดว่าเป็นศพไร้วิญญาณ มันก็พบว่าร่างของฉินมู่ทั้งเย็นเฉียบและแข็งทื่อ เด็กกระจ้อยร่อยตาย มันมีสีหน้าพึงพอใจอีกครั้งจากหันหลังกลับไปกินใบไม้ต่อด้วยความสบายใจ และคนที่เห็นสถานการณ์นี้ไม่ไกลนักอย่างศิษย์หญิงชิง ก็คันปากจนทนไม่ไหว เฮ้ เจ้าตัวใหญ่เจ้าไม่สงสัยหรอกว่า อืม เจ้าเด็กกระจ้อยร่อย นั่นทำไมร่างแข็งทื่อเร็วขนาดนี้ ดูเหมือนว่ามันจะเข้าใจคำพูดของเด็กหญิง ลิงยักษ์อสูรตบหน้าผากของตนอย่างนึกขึ้นได้และรีบเหลียวกลับไปดู แต่ศพเจ้าเด็กกระจ้อยร่อยนั่นฉวยโอกาสลุกขึ้นและใส่เกือกหมากวยแนบไปแล้ว ขอบคุณที่รับฟังจนจบ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า